สำหรับคนที่จะทำผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง หมอมีข้อจำกัด 3 ข้อเกี่ยวกับการผ่าตัดกล้ามเนื้อตาที่เราต้องรู้ก่อนผ่าตัดไม่รู้ไม่ได้นะครับ ข้อจำกัดข้อแรกคือ การผ่าตัดทำตา 2 ชั้น จะเป็นการผ่าตื้นๆ แต่การผ่าตัดกล้ามเนื้อตา จะเป็นการผ่าตัดที่ลึกคนไข้จะรู้สึกมากขึ้น กว่าการทำตาทั่วๆไป เราจะเจ็บมากกว่า เราจะปวด เราจะตึง เราจะเสียวมากกว่า โดยเฉพาะตอนที่คุณหมอจะต้องเย็บ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อตาของเราตึงกระชับเนี่ย การที่คนไข้จะให้หมอเย็บได้อย่างถูกต้องแม่นยำ จะต้องช่วยหมอในการลืมตาหลับตาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฝืนลืมตาให้มากขึ้น หรือทำตาปลือๆแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ คนไข้ต้องให้ความร่วมมือกับหมอสูงมาก และต้องทนความเจ็บความเสียวให้ได้ในขณะผ่าตัด เพราะไม่อย่างนั้นผลลัพธ์ของการผ่าตัดจะไม่แม่นยำเลย ข้อจำกัดข้อที่ 2 คือการผ่าตัดกล้ามเนื้อตาจะเป็นการผ่าตัดในชั้นลึก มันจะทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยบาดเจ็บ และก็บวมมากกว่าการทำตา 2 ชั้นธรรมดา เมื่อบวมมากกว่าจะทำให้ฟื้นตัวได้ช้ากว่า หายช้ากว่า ใช้งานสายตาได้ช้ากว่า จะต้องใช้เวลาในการพักฟื้น โดยเฉลี่ยประมาณ 7-10 วัน ถึงจะกลับไปใช้งานสายตาได้ตามปกติ ข้อที่ 3 ของข้อจำกัดนี้คือ การผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตา คุณหมอจะต้องเลือกเอาเฉพาะกล้ามเนื้อส่วนที่ดีมาเย็บเท่านั้นสำหรับคนไข้ที่อายุมาก หรือมีโรคของกล้ามเนื้อตาที่ไม่ดี ต่อให้แก้ไขกล้ามเนื้อตามาแล้ว ในช่วงแรกผลลัพธ์อาจจะดูดี แต่ในระยะยาวเนื่องจากคุณภาพกล้ามเนื้อตาของเราไม่ดีผลลัพธ์ในระยะยาวก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับคนที่อายุน้อย หรือกล้ามเนื้อตาแข็งแรงเดิม หรือไม่ได้เป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อตานะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตา นอกจากจะขึ้นอยู่กับเทคนิคของคุณหมอเองแล้ว คุณภาพของกล้ามเนื้อตาของคนไข้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน ที่จะบอกผลลัพธ์ในระยะยาวด้วยเหมือนกันครับ